ถ้ามีคนได้รับรางวัลโนเบล แล้วปรากฏว่าทฤษฎีของเขามันผิด มันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ ในสถานการณ์ปกติ คนที่ได้รับรางวัลโนเบลจะไม่ได้รับรางวัลอันนี้ทันที หลังจากที่เขาคิดทฤษฎีออกมาแล้ว ตอนที่นักวิทยาศาสตร์คิดทฤษฎีใหม่ หรือว่าทำการทดลองใหม่ๆอะไรสักอย่าง เราจะต้องรอดูก่อนว่าทฤษฎีหรือการทดลองอันนี้มีผลอะไรต่อฟิสิกส์ แล้วก็ดูด้วยว่าผลตอบรับจากนักวิทยาศาสตร์คนอื่นเป็นยังไงบ้าง ซึ่งส่วนใหญ่กระบวนการนี้จะใช้เวลา สามถึงสี่ ปี หรือว่าอาจจะเป็น สิบ ปีเลยก็ได้ โดยปกติเลย นักฟิสิกส์จะไม่ได้รับรางวัลโนเบลจนกว่าทฤษฎีของเขาจะเป็นที่ยอมรับโดยนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ แต่มันก็จะมีบางสถานการณ์ที่กระบวนการนี้อาจจะถูกเร่ง ถ้าเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่จริงๆ อย่างเช่นการค้นพบของ Higgs boson เมื่อปี สองพันสิบสอง หรือว่าการค้นพบ gravitational wave เมื่อ ห้าหก ปีที่แล้ว แต่ถึงแม้จะมีกระบวนการแบบนี้ มันก็มีหลายสถานการณ์ที่นักฟิสิกส์ได้รับรางวัลโนเบลสำหรับทฤษฎีที่เรารู้ว่ามันผิด อย่างเช่น ในสถานการณ์ของ jjthomson jjthomson ถือว่าเป็นคนที่ค้นพบอิเล็กตรอนคนแรก แล้วก็เป็นคนที่พิสูจน์ว่าอิเล็กตรอนเป็น particle ที่มีอยู่จริงๆ ซึ่งสำหรับงานวิจัยนี้เขาได้รับรางวัลโนเบลในปี หนึ่งเก้าศูนย์หก แต่หลังจากนั้นไม่นาน ลูกชายของ jjthomson gpthomson ได้ค้นพบว่าอิเล็กตรอนที่พ่อของเขาค้นพบ มันมี property ที่มันสามารถถูก diffract ตอนมันผ่านพวกสสารต่างๆได้ ซึ่งพิสูจน์ว่าอิเล็กตรอนตัวนี้เป็นคลื่นไม่ใช่ particle เหมือนที่พ่อเขาคิดไว้ เขาก็เลยได้รับรางวัลโนเบลในปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด สำหรับการพิสูจน์ว่าอิเล็กตรอนเป็นคลื่น แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับรางวัลโนเบลของ jjthomson ที่ได้พิสูจน์ว่าอิเล็กตรอนเป็น particle คำตอบก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้น จริงๆแล้วหลังที่รางวัลโนเบลได้ถูกมอบไปแล้ว เขาจะไม่มีวันเอารางวัลนี้คืน ถึงแม้ว่าจะมีอะไรใหม่ๆ ที่มาขัดกับทฤษฎีที่รับรางวัลโนเบล จริงๆแล้วมันก็เป็นแค่กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ที่เราต้องมีทฤษฎีใหม่มาหักล้างทฤษฎีเก่าตลอดเวลา แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าทฤษฎีเก่าที่ถูกหักล้างไปแล้วมันไม่มีค่า เพราะมันก็เป็นขั้นตอนสำคัญในกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ของเรา